เราก็มาอีกรอบหนึ่งนะ FC
ไม่ได้
ฮะ
ต่อหน้าต่อตาเลยดูนะ
อะไรอะ
ตรงกลางอ่ะ
เหรอ
เมื่อกี้มันเข้าไปสองตัวนั่น เข้าไปอีกแล้วเมื่อกี้
เหรอ
ตรงกลางนั้นผมว่ามันต้องมีแบบตรงนี้นี่ กันเมื่อกี้มันกระโดดเลย มันต้องมีแบบกันข้างหลังนี่มันจะได้เยอะ
อ๋อ มันกระโดดเลยเนาะ
เลยขึ้นไปเลยเมื่อกี้ ถือว่าโอเคอยู่นะ หลายตัวอยู่ เอาเลยไหม
โดน FC เรายืนแบบนี้มันไม่ค่อยกระโดดนะ
เหรอ
ไม่กระโดด
นั่นน่ะเข้าอีกแล้วนะเมื่อกี้นะ
เหรอ เดี๋ยวผมถือกล้องให้
เข้าอีกตัวนึง เนาะ
ได้ไหม
มันเดี๋ยวสายไม้มันจะหลุด
ไม่รู้
เดี๋ยวจะหลุดอยู่ผมไอ้นั้นดีกว่า
ผมฟังให้ก็ได้
เดี๋ยวไม้ภาพมันตัด
มันไม่ตัด
เดี๋ยวจะตัดอยู่
ฮะ อีกแล้วเหรอ
ใช่มาถือให้ดีกว่า
เหรอ
ถือกล้องให้ดีกว่า
เหรอ ตอนนี้ก็มาเอาปลา FC กัปตันให้ผมดึงอีกแล้วนะ ผมอีกแล้วเหรอ
นี่ตัวใหญ่เมื่อกี้ไม่ลง เดียวนะนี่แค่แป๊บเดียว
ดู เยอะเลย เช็คดู เยอะเลย
ไม่ถึง10 นาทีนะเรามาเอาไปเมื่อกี้ ได้อีกแล้ว
เราขึ้นไปโหลดคลิปเสร็จแล้วก็ลงมาเลย
ขึ้นไปอัพคลิปแล้วก็ลงมาได้ปลาอีกแล้วครับ
เร็วเนาะ นี่ใน FC ก็ได้ปลาเยอะเลย ได้เยอะดีเนาะปลานี่ <coughs> โอ้ หนักอยู่ด้วยเฮ้ย อันนี้
เข้าอีกแล้ว
หกตัว ได้หกตัวอันนี้นะ สดอยู่เลย ได้หกตัว ได้หกตัวนะ FC เดี๋ยวตัวถัดไป แต่เล็กมันหมานเนาะ
ปลากระโดดดีไง
อันใหญ่นี่ไม่ค่อยหมานเลยตัวเดียวนี่ เอาไหมเนี่ยตัวเดียวเนี่ย
ปลามันอยู่กลางน้ำหรือเปล่า
แค่อันนี้ตัวเดียว
ใหญ่
หรือว่าอันนี้มันกระโดดข้ามไม่รู้นะ
ออกหรือเปล่า
ไม่ค่อยได้ตัวนี้
ระวังไม้ตกน้ำ
ก็ เหมือนมาจะตกน้ำใช่ไหม ไม่น่าจะตกหรอก
อันนี้คือนี่
มันไม่ได้ตัวนั้นอ่ะ เฮ้ยอันนี้ได้อยู่ด้วยมันมองไม่เห็นเลย
ตัวเดียว
เฮ้ยดูดิ
โอ้มันอยู่อีกชั้นนึง
มันอยู่อีกชั้นหนึ่ง
ไอ้ตัวนู้นก็เหมือนกันแบบนี้แหละ
ผมก็ว่าตอนแรกเหมือนมันจะไม่ได้นะ
ถ้ามันมี มันติดอยู่ข้างหลังไงพี่
เฮ้ยไปแล้ว
ถ้ามีข้างหลังนี่ผมว่าได้เยอะนะ ส่วนใหญ่มันกระโดดข้ามไง มันกระโดดมาติดอยู่ด้านหลัง แต่ไม่มีความสามารถ
ใช่ มันมีเฉยเลย น่าทำใส่ตัวโน้นบ้างเนาะ
ถ้าใส่ข้างหลังผมว่าได้เยอะ มันกระโดดพ้นไง
ไอ้หมานสุดก็น่าจะเป็นตัวเนี้ยตัวเล็กเนี่ย
ใช่ ถ้าใส่ข้างหลังอ่ะได้เยอะกว่านี้
นี่ตัวเล็กนี่ได้หมานสุดนี่
ตรงนี้ปลากระโดดดี
เห็นรอบไหนรอบนั้นเลยตัวนี้เนี่ยเช็ค
ประมาณโลนึง
ดูดิ มันโลนึงได้เนาะ
ใช่ เป็นกิโล เป็นปลาไซส์เดียว ที่ใหญ่
ทั้งวันน่าจะเจ็บมืออยู่นะนี่
เนาะ
ใช่
ใส่ถุงมือหรือเปล่า
จานสุดท้าย ฮะ
กระโดดตัวใหญ่เมื่อกี้สุดท้าย ลุ้นลุ้นลุ้นจะเป็นที่สุด
โอ้ เยอะอุ้ย
โอ้
ไอ้ยาไปดูดิ
ดูมุมนี้ดีกว่า
เยอะอุ้ย
โอ้เยอะจริงๆนะพี่
เยอะเลย
เต็มเลย
อืม
ขึ้นมาได้อุ๊ยเตะเลย
ดูดิ เยอะเลย
เต็มเลย ประมาณโลกว่าตรงนี้
โอ้โลกว่านี่
ใช่โลกว่า
ประมาณโลกว่า
เออ อันเดียว
เยอะเลย
โลกว่า ก็ช่างก็ไม่ก็ได้ไป
หลานมาเอาแล้วก่อนเราอีกแล้ว
หลานเพิ่งมาเอาไป
ใช่
แกไม่มีรถนะถ้าแกมีรถนะมันก็ได้แล้ววันนี้500-600อ่ะ
เฮ้ยปลาออก
ที่ให้
คือ
เนี่ยมันจะตก
โอ้ถือว่าโอเคนะแดดออกดีวันนี้ปลากระโดดเยอะ
เด็ดออกวันนี้ละปลามันเต้น
โอ้ปลาเยอะเอ้ย
คุณจะไปได้รับเตี้ยนะ
แต่รอเหรออยู่ไปเจิ้งก็บดเตียงรออีกเนี่ย
มีอีกทุ่งหิวเซ็งก่อนหวยเด้อ
เออ
ทุ่งหิวไปกี่ละ
ถือว่าหมาในพี่เนาะ
เออ
จากบ้านไปโตนึงก็เอือบเจอ
ปลารวมก็
เอือบก็ ลงไปเทียมก็ใช้อะดอกในทุ่งหิวไปเจาะเป็น ทุ่งเป็นทุ่งละกับอะไรทุ่งหิว
3-4 โลได้อยู่
นี่ได้กับตังไหน
ใหญ่ เพราะว่าใช้เวลาแค่ไม่นานเดียวเรา
ดู
ที่ไปอัพพริกแล้วก็ลงมา
เนี่ยแป๊บเดียว
ประมาณครึ่งถัง
ถ้าใส่คู่ปูนเต็ม
เต็ม กูแหละเต็ม
คู่ปูนอันนี้คู่ใหญ่ นะมันก็เลยยังไม่เต็ม ประมาณครึ่งคู่ใหญ่ ถ้าชั่งน้ำหนักก็น่าจะประมาณสักเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ถ้าชั่งกิโลก็น่าจะประมาณ5 โลอ่ะ ถืออยู่เนี่ย5 โลได้อยู่ ก็เหมือนโดดลงไปอีกแล้วนะ เหมือนมันโดดมาเรื่อยๆนะ
มาแล้วนี้
ทั้งวันนะวันเนี้ย
3-4 ตัว
ได้เพิ่มเติมอีก นี่ใน FC ก็เป็นปลาที่ ได้มาก็เอาไปทำปลาแห้งเอาไว้กินยำไม่มีเนาะ ยำมันแรงนะท่านผู้ชม ไป นี่นะท่านผู้ชม ก็ได้มาพอทำปลาแห้งเนาะ
ใช่
ที่เมื่อกี้ สาวๆก็ทำปลาเสร็จพอดีอันนี้รอมาเติมพอดีเลย
ไม่ได้พักเลย
นะ ไม่ได้พักเลย ทำเสร็จปุ๊บเราก็เอามาเติมปั๊บ
ใช่
นะ ทำใกล้จะเสร็จอีกเราก็เอามาเติมอีก
สรุปคือไม่ต้องพัก
ใช่
ปิงกัดไหม ฮะ
อ่ะโอเคครับ FC ก็ขออนุญาตเดินทางกลับเนาะ ได้ปลาพอสมควรใน FC ทุกท่านนะ ฝากไว้เท่านี้ครับทุกท่านสวัสดีครับ